โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะอยู่กับผมน้องแอนกันอีกแล้วครับผม ผมใน Ant OTH Video Record กันนะฮะโอเคอ่า วันนี้รอบนี้มา Bastion บ้างเดี๋ยวสายสุดท้ายแล้ว โอ้ย เออเอางี้ดีกว่า เพื่อความ challenge ที่มากขึ้นระดับหนึ่ง ขอเวลาแป๊บหนึ่งอันนี้คลิกอันนี้เป็นคลิกแทน melee เป็น V เหมือนเดิมโอเคสักครู่ฮะผมขอ เชื่อมนี้แป๊บ เพื่อความ ไม่ดิอาจจะเป็นความสะดวกของผมเองด้วยแหละ <laughs> ผมจะขอต่อจอยเล่นนะ โอเค รอบนี้ผมได้จอยได้อาแถมให้เลย โอเค พร้อมฮะมา มามาเล่น Bastion เล่นด้วยจอยอ่ามา เล่น melee only ด้วยอ่า <laughs> โอเค มันจะยากนิดนึง ผมจะพยายามไม่แตะโดนแล้วกันไม่แตะโดน อาร์ สอง แล้วกันฮะปุ่มยิง ผมใช้จอย พี เอส สี่ นะ มา
We break that now to take you live to Palaka, where the Deep Space Vanguard are establishing a foothold on the planet to retake key resources from the Arachnid threat.
โอ้ god same and same มาฮะพร้อม โอเค ชุบ เอ่อ โอลิวิออส ชุบ
Don't forget to aim for the nurse.
โอเค
Assault on secure mission is a go, Brimstone one.
<laughs> ผมมาแล้วคุณโอลิวิออส มา เพื่อ melee
Good capture, Brimstone one. Next objective is now available. Rearm and move to the next objective location.
มันเลย
Pyre out.
น้องแอนมาเพื่อ melee ฮะไม่ได้มาเพื่ออะไรอือ ใส่เครื่องรับสอนเพื่อน อย่าแล้วเคลิกซ์ ไปช่วยเคลิกซ์โอเค ไหนต้องการอะไรกันเนอร์มานี่เลยมา นี่
How are you guys picking up weapons?
มานี่มานี่ มานี่มานี่เลยผมทนอยู่แล้วตัวผมทน ทนกับมันนี้ขนาดไหนมาดูซิ มันเลย <laughs> มานี่เลย
The only weapons I can pick up are the ones they uh, drop off at the generator building.
มานี่ มานี่มานี่เลย มานี่เลย มานี่เลย
Yeah, those those are the only ones you can pick up.
Be advised, sensors indicate arachnid threat levels have risen.
ผมเป็นคนเดียวที่เล่น melee melee อย่างนี้แหละ
Every time I pick up a weapon, it just refills my ammo.
โอเค ฮู้ มันก็ใช่แหละจริง
Uh, First I heard of that.
Signal booster location verified. Move out and secure the booster.
คือถ้าถ้าพวกคุณไปเก็บพวก Rocket Launcher ก็ใช่แหละจริงพวก Rocket Launcher มัน refill ammo อยู่แล้วอะ มันไม่ใช่ ประเด็นปัญหาอะไร
Pick up what weapon? Like the rocket launcher?
อ้อ แคปมี
Yeah, something like that.
อ่ะแคปมี
Like, is is this where you pick up ammo where it says refill ammo and utilities?
แคปมี แคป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  แคปแคปแคปสัก ครู่ฮะสักครู่สักครู่
Yeah, those are the big guys. They do both. People can drop ammo crates too. That just does ammo, not utility.
อ๋อโอ้ ไม่ต้องเลยอ้า เวรกรรมชีวิตผมจริงเลย แย่จริง ผมปวดใจตัวเองนิดนึงพอดีเมื่อกี้ผมผมมาแต่นี่ไปหน่อย <coughs> เมื่อแต่อยากมีลิงเดี๋ยวเลยลืมดูเลือดตัวเองฮะ <laughs> แต่ว่าคำแต่ว่าความความโง่ๆตัวเองแล้ว <laughs> มา มากันต่อครับชีวิต ชีวิตต่อไปของผมไป ลุย <laughs> ไปเลยเพื่อนลุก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 โอเค มันยากก็ตรงนี้แหละ มันยากตรงนี้แหละฮะมาปักให้หนึ่งที เพื่อความสบายใจของทุกท่าน โอ้บอยตัวนั้นน่าจะงานหยาบ อันนี้ระเบิด ปะ
Thanks, group.
ไม่ใช่อันนี้ระเบิดโอเคอันหนึ่ง ปันหนึ่งขออภัยผมไม่ชินปุ่ม
So where are the rocket launchers?
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ มันกำลังเชื่ออยู่นี่ไง เนี่ย
Signal booster to the fleet has been secured.
ไป เก็บไป
Additional equipment has now been made available.
Somebody else take the rocket launcher. I'm no good with them.
ผมผมไม่เอาอยู่แล้วครับพวกคุณพวกคุณก็รู้อยู่ว่าผมไม่เอา อะไรกันนักกันหนากับชีวิตยิงทำไมฮะยิงทำไมไม่ทราบยิงทำไมไม่ทราบ
Question.
มานี่เลย <laughs> มิลลี มิลลี มาเติมเลือด อ่าขอเติมนิดนึง โอเคไป
Jesus Christ, this one's from the Matrix.
ตัวเองยังไม่ค่อยได้ศัตรูอะไรด้วยที่ว่ามัน <laughs> มันเป็นนี่เนาะ มันจะยากหน่อยโอ้ my god เพื่อนแป๊บนึงรอแป๊บนึงรอผมแป๊บนึง ผมกำลังไปอ้ากระเด็น ตัวผมถึงขั้นกระเด็นเลยกระเด็นตามกาลเวลาเลย โอ้กระเด็น โอ้บอยไปช่วยได้ไหมเพื่อนไปช่วยไป โอ้บอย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  อ๋อชิดมีมานี่ก่อนทีนึง
This is Pyre. Area is secure.
โอ้ย ไปหนึ่ง
I say again, area is secure.
พัง
Rearm before you proceed to your next objective.
โอเค อ่าผมเล่น ไม่ค่อยนี่เลย
Jap spectator.
Brimstone one, your resources are established. Get that base up double time. We have incoming threats.
โอเค We have incoming threat. What the
But if nobody else wants one.
What the มาทำไมเนะฮะ <laughs> แป๊บหนึ่งผมเองไม่ชิน
Arachnid threat levels are on the rise.
ไม่ชินอย่างหนัก
Stay frosty, troopers.
อ้าแคบมี <laughs> มาช่วยเพื่อนก่อน ลุกขึ้นมานั่นแหละ นั่นแหละ ก็ดีคุณออสปอไปฉีดเลย โอเค เอากำ ข้างบน เพื่อนไหวไหม เอาปะโทเพื่อนตูตายซะแล้ว เพื่อนผมตายซะแล้วแย่จริง
It seems like nobody's really being clear on where the weapons are.
We have your mobile H Q coordinates established. Ark is
Are you being serious?
Get 'em
I don't know where the weapons are, buddy. I have not picked up any weapons.
Ah.
So I don't know either.
Ah.
Ah, thank you.
The only weapons you should be able to pick up after you spawn are purely the rocket launchers that drop off after we secure one of those um,
Troopers, let's move here. On the bounce, troopers, let's move here.
radar stations or whatever.
อืมโอเค
And there's only like one or two at a time. People usually grab them.
ไป
Payload is on the deck.
มันก็ใช่แหละจริง บางคนคือถ้าพวกเขามาเล่นกันก่อนในช่วงแรกๆกับบางครั้งพวกเขาจะแบบยังสับสนอยู่ครับว่าเออเราควรจะหยิบอาวุธอะไรบ้างหรือควรจะทำยังไงบ้าง คือมันเป็นเรื่องปกติฮะจริง
Are you fairly new? I'm just, I'm not judging, I'm just wondering. I've been playing this forever.
Nice. <laughs> เยี่ยมเลย มาฮะ ไป อ่าอ่าโอเคคุณจะเปลี่ยนเป็นอะไร อ่ะเดี๋ยว แล้วแล้วทำไมบังเกอร์กลางขนาดนี้ล่ะครับท่าน โอเค สองชั้น ดีฮะ อ้าว เดี๋ยว แล้วแล้วไม่มีใครสร้างนี้ต่อเหรอ What What the heck <laughs> อ่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ โอเค วางนี่แป๊บหนึ่งผมกดไม่ถนัดจริง ขออภัย เล่นด้วยจอยไม่ถนัดอย่างแรงกล้า อ่ารั้วไฟฟ้ารั้วไฟฟ้าปกติมันไม่ควรวางไว้ด้านนอก แต่ผมจะใช้ทฤษฎีตีกลับฮะ ปกติผมเองเอาตามจริงคืออยากวางรั้วไฟฟ้าไว้ด้านในมากกว่า แต่ก็เอาเถอะ
Troopers, you got thirty seconds until the arc slams.
ทำไมวางไม่ ได้วะ Maximum เขาเอาปะโทษเต็มแล้วเหรอ พวกคุณวางกันไหนหมดเนี่ย วางตรงอาร์ค <laughs> เออ ดีฮะ ดีดีดี ก็ปกติดีแหละ คือปกติตามที่ผมเห็นถ้าชุดแรกๆทุกคนก็จะวางที่อาร์คหมดเลยแหละรั้วไฟฟ้า
Ten seconds. Ten seconds until the arc
แต่จริงๆแล้วมี trick ของหลายๆ หลายๆคลิปนะที่หลายๆคนก็ทำมันออกมาครับบอกว่าไอ้รั้วไฟฟ้าเนี่ยพวกคนวางไว้ตรงแบบไอ้หนาๆอย่างพวกบังเกอร์พวกนี้มากกว่า
We're ready to meet our maker.
Pulse detected. Readings look good so far, Brimstone one.
Huh.
I am detecting a lot of arachnid activity, so expect company.
Pretty much.
We've been dead.
Attention. Elevated arachnid threat levels have been detected.
Live forever.
Oh boy. อ่ายังไม่ใช่ โอ้ What the frick โยนสตันกันในสูงๆไปก่อนหนึ่งทีซ่อมแป๊บ เอ้า เพื่อนตูไปซะแล้ว What the heck เกิดอะไรขึ้น โอ้ boy โอ้ boy we need more than just war ฮะจริง เรามีเราต้องการอะไรมากกว่าที่อะไรมากกว่ามากกว่าแค่เพียงแค่ war พวกคุณ โอ้ boy มันจะโถมมามาแล้ว กำแพงหลังผมคงกันได้อีกอีกแป๊บหนึ่ง
If you got grenades, throw them.
มานี่เลยมานี่เลยอืม มาสิมาสิฮะ ไปหนึ่งเอาไอ้นี่ก่อนอ่ะ แย่จริง ยังตีโดนหน้าผมอีก อ๋อแป๊บนึง
Is at twenty-five percent complete.
ชิปมานี่ มานี่เลย <laughs> บัตชันผู้ติดเนี่ย ว้า โดนแรงเหมือนกัน อือ อือ มีดไปมีดไป โอเค อ่าจะไปเอาอันนี้เพิ่มให้แล้วกันไปเอา beacon เพิ่มให้แป๊บนึงเดี๋ยวผมกลับมา อ้อยอ้อย อ้อยอ้อย
Where are the rocket launchers?
Been picked up.
Rocket launcher มัน อยู่ตรงนั้น ไปแล้ว
There's no more.
Rocket launcher คุณต้องไปเอาตอนที่เสร็จภารกิจไว้คุณท่าน อ่าโอเค ติดนี้ให้ละ โอเค
Depends on the mode they make you play before the uh, arc comes. Sometimes they drop rocket launchers, sometimes you don't get shit.
มัน มันไม่เชิงหรอกจริงๆถ้าถ้าในภารกิจ ถ้าในภารกิจของ เอ เอส คือมันมันให้มันให้ Rocket Launcher ทุกอันอยู่แล้ว คือตอนนี้มันยังไม่มี patch มาบอกเปลี่ยนใหม่แล้วฮะว่าไอของ เอ เอส เนี่ยมันมีการเปลี่ยนการ ให้ของ
Throw your grenade!
คือใน เอ เอส ที่คือยังเหมือนเดิมฮะคือในทุกกล่องมันให้ Rocket หมดเลย ยกเว้นแต่ว่าพวกคุณไปตายกันหมดอะไรกันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งอะเนาะไปตายกันแล้วก็ Rocket หายกันหมดอะนั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง <laughs> มันนี่เลยมันนี่เลยมาสิฮะมาเลย Ant OTH กับ มีดมหาปลัย มีดมหาปลัยเว้ยมาหนึ่ง <laughs> ว้าชิด อย่าเยอะ <laughs> เดือนผมยิ่งเติมไม่ทันอยู่ วันนี้เลยเอามีดไปกินเอามีดไปกินเอา stun grenade ด้วยแถมให้ อืออือ อือ
Seventy-five percent. We're almost there, Brimstone one.
โอ้ยเล่นด้วยจอย <laughs> มีลีด้วยจอย วันนี้เลย จ้วงหนึ่งทีจ้วงสองทีจ้วงสามทีจ้วงสี่ทีจ้วงห้าทีไม่ไหวละถอยก่อน <laughs> ไปเอา beacon แบบ ถอย ปีนแป๊บ ไปเอา beacon ก่อน อ่ะ เอ้ยไม่ใช่ดิมีอยู่แล้วนี่หว่าแย่จริง อ่าเติมเลือดแป๊บ โอ้บอย มันมาแล้ว
All right, we're almost there. Ammo up, ammo up if you can.
ปักล่าง หนึ่งที
We don't know if we're getting curbside pickup.
โอเค เอ่อตอนนี้กดไม่ถนัดฮะ โอเค ไป เปลี่ยนอาวุธ อุปกรณ์
The Ark has completed its data gathering cycle. All troopers on the ground prepare to extract.
เพื่อนมา มาเลย มาเลยคุณท่านแป๊บนึงผมเองเล่นแบบกึ่ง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 นี่ไปหน่อย ขออภัย มันเลยไม่ค่อยแบบได้ footage ดีๆมันเลยวิ่งผ่านนี่แหละ <laughs> วิ่งผ่าน วิ่งข้ามผ่านความกลัวไป อ่า แกร็บมี ขออนุญาตขึ้นก่อน <laughs> วอเตอร์วัน อ้อหลังนี่เอง ไม่ไกลครับ ไม่ไกล หลังนี้เลยเนี่ย ตรงนี้เลย
Nice.
Close แอล ซี อะรอบนี้
Uh, let's see back, guys.
จะ evac เลยก็ได้แหละจริงจริงแต่ผมเชื่อว่าหลายคนคงยังไม่อยาก evac เท่าไหร่ โอเค
Coming to get you, Trooper.
I got him.
Nice.
เป็นไงบ้าง จะถอยกันไหม ถ้าไม่ถอยผมจะได้แบบยื้อต่อ เอาตามจริงคือหมดท้าโดยที่มันไม่ค่อยมี อันนี้มันยังไม่ค่อยยากขนาดนั้นอ่ะ จริง อืม ขึ้นขึ้นมา แล้ว ผมเองช่วยอะไรไม่ค่อยได้
All right, guys, as much as I love a good wall, I think it's time we left this one.
Let's go.
โอเค ไป ไปครับ ไปไปไป ได้ เวลา
Short walk to the corner. Let's go.
get out of here ฮะ
Whew.
ไม่มีอะไรยากอะจะไปเลยไหมเพื่อน สรุปแล้ วจะไปป่ะ
All right, guys. Rockets are fun, but, uh, it's cool.
คือเอาไงเพื่อน แป๊บหนึ่ง ไม่งั้นมันไม่มีอะไร <laughs> คือเอาตามใจจริงคือถามว่าทุกสายมันเล่น melee ได้หมดแหละ
Everything's fun.
Bastion มันเล่น melee ได้ตรงที่ว่าถ้าพวกคุณ
<laughs>
Everybody pull back.
หาจุด
What are you doing?
หาจุดวาง beacon ดีๆอ่ะ แล้วก็อาจจะเซตตั้งป้อมก็ได้ ถ้าพวกคุณไม่อยากแบบเสี่ยงมากเกินไปพวกคุณก็มาเน้นตั้งป้อมแบบให้ศัตรูเข้ามาลุมหาเลย แล้วก็วาง beacon แล้วก็ melee เทียตัวเลยก็ได้ แต่พอดีผมเองไม่อยากใช้ ability อย่างนั้นไง
There's a rocket here.
ผมเองเลยแบบเน้นวิ่งเข้าไป melee สดๆไปเลย ผมเองชอบกันมากกว่า หรือไม่ก็อาจพอจะใช้แค่ ability ในการแบบผลักคนนั้นกลับ แต่เอาทางความจริงคือผมเองก็ยังไม่ค่อยถนัดแหละจริง มาเฮล beacon ไป ตีด
Uh,
<laughs> รู้สึกว่าความหมายที่ว่าผมไม่ถนัดด้วยเนาะ โอ้ย เพื่อนมาเร็วมาเร็ว
It's really funny how everybody managed to score a gun but me. I don't get it.
ก็บ้างแหละ
You don't have to like it, man.
I don't have a gun, bruh.
เออหาประกัน
I've never had a gun.
โอเค
They drop like one or two at a time. If you don't grab them, you're not gonna get one. If you die with it, you lose it. Nobody can pick it up.
นั่นเหรอ
This one gave us a lot of guns, but it doesn't give you enough for everybody.
I didn't see one gun laying anywhere.
ไม่มีจริงอะมันไม่ใช่อะเพราะคุณพูดเข้าใจผิดอย่างหนึ่งคือมันคือเกมเนี้ยมันมันคุณตายปืนไม่ drop นะฮะ rocket launcher คุณตายนี่คือหาย ฮะ
You'll find them eventually. Just keep playing, brother. You'll get the hang of it.
คือมันต่างตรงนี้พวกท่านมันไม่ใช่อย่างนั้นเลย อ่ะโอเคครับผมอ่ะไว้เจอกัน part หน้าผมสวัสดีเสาร์สวัสดีครับบ๊ายบายยี่สิบห้าตัว น้อยมากโอ้เยี่ยมมากโอเคบ๊ายบาย